ในอดีต บ้านโสกแจ้ง เป็นส่วนหนึ่งของบ้านน้อยกุดคล้า หมู่ที่ 7 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายเสา โสภากุล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยกุดคล้า เป็นผู้ดูแลคอยให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติให้จัดตั้งหมู่บ้านเพิ่มขึ้น เมื่อประมาณปี พุทธศักราช 2511 โดยแยกออกจากบ้านน้อยกุดคล้า โดยมีนายหล่า ผัวสูงเนิน ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก เมื่อประมาณปี พุทธศักราช 2486 นายกมลกับนายโต เป็นคนบ้านแก่นท้าว ได้มาล่าสัตว์ในตอนกลางคืนที่ป่าโศกน้ำ คาดว่าหากเดินทางกลับโดยลัดเลาะผ่านป่าทึบอาจเป็นอันตรายได้ จึงได้พากันนอนที่บริเวณป่าโศกน้ำ ซึ่งมีต้นแจงขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อรอให้ตะวันขึ้นเสียก่อน จึงจะพากันเดินทางกลับบ้าน หลังจากนั้นพรานล่าสัตว์ทั้งสองได้ชักชวนเพื่อนบ้านข้างเคียง มาจับจองถางป่าเพื่อที่จะทำไร่ทำนา และได้มี 3 ครอบครัวแรกที่ได้ย้ายมาจากบ้านแก่นท้าวและบ้านเหมือดแอ ที่ได้ย้ายถิ่นฐานมาเพื่อจับจองที่ดินทำไร่ทำนา ซึ่งประกอบไปด้วยครอบครัวแรกคือ นายกรม ตรัสสูงเนิน และนางด้วง ตรัสสูงเนิน ครอบครัวที่สองคือ นายแดง ฟอร์ดสูงเนิน และนางลี ฟอร์ดสูงเนิน ครอบครัวที่สามคือนายอิน ผัวสูงเนิน และนางอ่อน ผัวสูงเนิน ทั้งสามครอบครัวได้เดินทางด้วยเท้า เพื่อมาทำไร่ทำนาที่ได้จับจองไว้ ทุกครั้งที่ออกเดินทางจากบ้านแก่นท้าวและบ้านเหมือดแอ จะมาถึงไร่นาในตอนเช้าที่ทางน้ำทุกครั้ง ซึ่งแต่ก่อนชาวบ้านเรียกโศกน้ำ เพราะเป็นทางน้ำไหล และบริเวณนั้นมีต้นแจงใหญ่มากมาย หลายสิบต้น การเดินทางด้วยเท้าถือเป็นระยะทางที่ไกล ทั้งสามครอบครัวจึงตัดสินใจย้ายทุกคนในครอบครัวมาสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อความสะดวกในการทำไร่ทำนา ต่อมาไม่นานก็ได้ชักชวนญาติพี่น้องมาจับจองที่ดินทำกิน ประชากรในหมู่บ้านก็ได้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อชาวบ้านได้มาประกอบอาชีพมากขึ้น สภาตำบลเสมา จึงได้เสนออนุมัติให้แยกหมู่บ้านและได้ตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านโสกแจ้ง
เพิ่นก็ว่าแต่ก่อนมันเป็นโศกอยู่พู้นอยู่พู้นอยู่แถวบ้านโสกแจ้งนี่เนาะ โศกใหญ่อยู่เป็นโศกน้ำโศกเนาะมีต้นแจ้งมีต้นหยัง บาดนี้คันผู้ใดมาก็มาแจ้งหันคันมาทางสูงเนินก็มาแจ้งหันแม่เบิดก็เลยเอิ้นว่าโศกแจ้งเอิ้นว่าบัดเนี้ย คันพูดมาทางด้านนู้นก็มาแจ้งหัน มาทางสูงเนินก็มาแจ้งหันแนวเดินเนาะแต่ก่อนมันมีรถขี่ เอาก็มาแต่เช้าแต่ดึกก็หาบ หม้อข้าวหม้อแกงมากินจังซี้แต่มาแกล้งบนโศกนี่ก็ไปกินน้ำโศกนั่นละพาก็พักกินน้ำกินน้าโศกนั่นละไปห่อข้าวห่อน้ำก็ไปกินโศกนั่นละ
ทำเนียบผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคนแรก นายหล่า ผัวสูงเนิน ผู้ใหญ่บ้านคนที่สอง นายสุพันธ์ พันธุ ผู้ใหญ่บ้านคนที่สาม นายคำตัน ชัยสุวรรณ และผู้ใหญ่บ้านคนที่สี่ นายสมศรี ถิ่นสูงเนิน ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน